สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกของ TrumqBadminton ก่อนอื่นเลย TrumqBadminton ของเราตั้งอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด เข้ามาประมาณ หกร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือของเรา ถึงแล้วค่ะทุกคน ที่จอดรถสนามของเราสามารถจอดในร่มและกลางแจ้งได้เลยนะคะ เราเปิดเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ บริเวณห้องรับรองลูกค้าติดแอร์ มีโซนโต๊ะและเก้าอี้ โซฟาไว้ให้บริการลูกค้า ในส่วนของห้องน้ำของเรานะคะ แยกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง บริเวณห้องแต่งตัวติดแอร์นะคะ แล้วก็มีล็อกเกอร์ไว้ให้กับคุณลูกค้าได้เก็บของ มีโซนห้องแต่งตัว แล้วก็มีที่นั่งพัก เปิดเข้าไปข้างในห้องน้ำนะคะ จะมีไดร์เป่าผมไว้ให้คอยบริการคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำจะแบ่งเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มีสบู่ยาสระผมไว้ให้คอยบริการคุณลูกค้าด้วย มีห้องสุขา คอร์ตของเรามีทั้งหมด สิบสอง คอร์ต TrumqBadminton ของเรานะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ หยุดทุกวันจันทร์นะคะ สามารถสมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย รับส่วนลดค่าคอร์ตสูงสุดไปเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สมัครสมาชิกฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TrumqBadminton ดอท คอม สมัครเข้ามากันเยอะๆนะคะ TrumqBadminton ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ